<chuckles> โดนผึ้งต่อย <chuckles> เขาไปทำคลิปอย่างพี่นาฏบอกจริงเหรอ? ลุงและป้า ขาไปเที่ยวบ้านมาแล้วค่ะ นะครับผม ขอบพระคุณนะครับ นะครับผม วันนั้นผมไปบ้านพี่ บ้านพี่สุข บ้าน บ้านพี่สุขสันต์เนาะ อ่า บ้านพี่สุขสันต์นั่นแหละ บ้านพี่สุขสันต์ไปวันนั้น ผมก็ไปทักแบบนี้แหละ อันนี้ อันนี้ อัน อันนี้เป็น เป็นการบอกต่อเนาะ ว่า อันผมงงว่า เอ๊ะ ทำไมพี่สุขสันต์ยังบอกว่า อัน อันนี้ อ่า ทำความเข้าใจใหม่เด้อ อันนี้บ้านลุงและป้านะ ไม่ใช่ลุงและ ไม่ใช่ลุงป้า Channel นะ อันนี้ลุงและป้า อ่า ผม อ่า ก็เจอพี่สุขสันต์บอกมางั้นเนาะ ผมก็นึกหา เอ๊ะ เออ ลุงกับป้านี่มีอีกช่องหนึ่ง ลุงและ ลุงและป้า Family แล้วก็ อ่า ลุงป้า Family อันนี้ก็คือ ก็คือบ้านของลุงและป้าเนาะ ใช่ อันนี้แหละ ทีแรกผมก็สับสนเหมือนกัน ลุงและป้า Channel นะครับ อันนั้นลุง ลุงป้าไม่มีคำว่าและเนาะ เออ ทีแรกผมก็สงสัยตรงนี้แหละ เอ๊ะ ทำไมพี่เขาบอกว่าให้ผมทักใหม่ อันนี้ อันนี้ผมไม่ได้ว่ากันเนาะ นะ อันนี้หมายถึงว่าประสบการณ์ตรงของผมโดนมาวันนั้น เอ๊ะ ทำไมเขาบอกให้ผมทักใหม่ อ๋อ ถ้าเราไปพิมพ์ลุงป้าเฉยๆ ก็คือเท่ากับเราทักผิดคน เพราะว่าลุงกับป้านั้นไม่ได้อยู่ในช่องเรา แต่ช่องที่เขาอยู่ในช่องนี้คือลุงและป้า อ๋อ พี่เขาเลยบอกว่าทำความเข้าใจใหม่ เดี๋ยว เดี๋ยวเจ้าของช่องเขาจะสงสัยว่า เอ้า เราทักถูกคนไหมเนี่ย เออ <chuckles> ประมาณนั้น ผมก็เลยว่า เออ ใช่ เข้าใจแล้ว <chuckles> ใช่ ป้าเต่า วันนั้นผมเป็น วันนั้นผมเป็น เอ่อ วันนั้นผมไปบ้านพี่ เอ่อ บ้านพี่สุขสันต์นั่นแหละ ก็เลยว่า อ๋อ ทำไมพี่เขาบอกผมแบบนี้ ผมก็งงนะ งงตั้งนานแล้วผมก็เลื่อนคอมเมนต์ไปดู อ๋อ อันนี้ลุง ลุงป้า อ่า ลุงและป้า ไม่ใช่ลุงป้า ลุงป้านั่นคืออีกช่องหนึ่ง ลุงและป้าก็อีกช่องหนึ่ง อ๋อ มีและทางกลาง โอ้ ผมก็ว่า เอ้า ถ้างั้นก็เท่ากับทักผิดคนนี้ <laughs> ผมก็เลยถึงบางอ้อวันนั้น อ๋อ ใช่ ๆ ๆ เข้าใจแล้ว <laughs> อืม เป็น ผมเป็น ผมเป็นมาก่อน ผมถึงยังพูดได้ครับ ผมเป็นมาก่อนแล้ว แต่เข้าใจ เพราะว่าคล้ายๆกันครับ คล้ายกัน สวัสดี เอฟ ซี บ่าวกี้นะครับผม ไปหยอกผึ้งมาครับนะครับผม เล่นขุมตาบวมเลยเหรอ <giggles> ลองเบิ้งอัน พี่นาฏบอกว่าคลิปนี้จะปังนั่นแหละจะเป็นคลิปล้านแตก เอ้า ตั้งกล้องไว้แล้วไปแย่ๆแล้ววิ่งหนีวิ่งให้พ้นเด้อกระโดดลงน้ำลงน้ำมันก็บินตามนะ มันบินตามไปวนอยู่บนผิวน้ำนะ โผล่หัวขึ้นมาโดนเลยนะ โอ้ ไม่ธรรมดานะ โอ้โห สุดยอดนะ <chuckles> ได้ได้ถ่ายคลิปไว้อยู่ใช่ไหม โดนไปกี่แม่ <chuckles> พี่ลุงลาวันบอกว่าร้อนเหมือนอ่าร้อนเหมือนเล่นอยู่กับกระทะทองแดงค่ะบุ้ยนะครับผมแม่นบอพี่ลุงลาวัน <chuckles> ไม่เป็นไรเราไปทุกบ้านอยู่แล้วใช่ครับใช่ครับป้าเต่าไปทุกบ้านอยู่แล้วเรารู้กันอยู่แล้วนะครับผมบ่าวเพชรกับหัวเลาะมาแล้วพี่ลุงละวันก็บอกว่านั่นไงผึ้งต่อยแล้วพี่ลุงละวันบอกนะครับผมตาโปมาเลยนะครับผมตอนนี้จะชั่วโมงครึ่งแล้วเนาะนะครับผมเหลืออีกครึ่งชั่วโมงนะครับผมก็ขอบพระคุณทุกท่านเลยนะครับผมที่ส่งกำลังแรงใจให้กันนะครับผมอ่าตรงนี้ก็เปลี่ยนไปไม่ได้ถ่ายพ่นยาโดนโอ้ยพ่นยาโดนแทนที่จะได้ภาพเนาะโอ้ยเสียดายภาพจังเลยพ่นยาพ่นยาไปโดนรังเขาใช่ไหมถ้าได้ภาพปุ๊บเนี่ยทั้งอันอ่าเขาเรียกอะไรนะทิ้งทิ้งสายพ่นยาด้วยวิ่งหนีไปด้วยเนี่ยคลิปคลิปนั้นน่าจะฮามากๆเลยนะล้อเล่นกับรังผึ้งอะแล้วก็พามาดูมะเขือพวงอ่าตรงนี้ก็ได้อีกห้าอีกห้านาทีเนาะอืมเสียดายภาพจังน่าจะได้ภาพนั้นเนาะ